โอเคครับก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมนี่คือผมในเกม Roblox กับแบบ Dragon Adventure นะครับผมซึ่งวันนี้นะครับทุกคนอาจจะสงสัยนะครับว่าทำไมถึงมาทำคลิปนะครับเพราะว่ามันเป็นวันที่อีเวนต์มันเกิดขึ้นนั่นเองนะครับผมเป็นอีเวนต์อีเตอร์นะครับผม เป็นไข่อีเตอร์ในอีเวนต์ Dragon Adventure นะครับผมแบบนี้นะชื่อว่าแบบ Dragon Adventure นะแบบแนวเลี้ยงมังกรนะครับทุกคน วันนี้ทุกคนอาจจะงงนะครับว่าไออีเวนต์เนี้ยเนี่ยทุกคนครับอีเวนต์ Dragon Adventure เนี่ยทุกคน มันหาไข่ยังไงทำไมถึงใส่ช็อกโกแลตรูปกระต่ายใส่ไข่ไปแล้วเนี่ยทำไมมันถึง ไม่ drop เป็นไข่มานะครับนี่ผมก็จะมาบอกนะครับว่าวิธีหาไข่เนี่ยทำยังไงนะครับผมเป็นวิธีการหาไข่นั่นเองนะแล้วก็วิธีการได้ช็อกโกแลตฟรี250 อันนะครับผม เดี๋ยวผมจะบอกนะครับว่ามันทำยังไงมั่งนะครับผมจะบอกหมดเลยนะทุกคนสำหรับวิธีการเล่นในอีเวนต์นี้นะครับผม โอเคนะครับผมแรกๆที่เราเข้ามานะครับผมเราต้องไปคุยกับตัวนี้ก่อนนะครับผมนี่เลยเป็นมังกรหมานะครับผมคุยเสร็จแล้วปุ๊บมันจะเป็น cutscene ขึ้นนะครับแล้วให้เราเข้าไปที่ประตูมิตินี้นะครับผม เข้าไปทีนึงเสร็จแล้วเราก็ออกมานะครับ เข้าไปทีนึงมันจะให้เราหากุญแจนะครับผมเห็นไหม4อันแล้วเราก็ออกมาหากุญแจนะครับวิธีหากุญแจนะครับผมจะบอกจุดเกิดเลยนะครับว่ากุญแจอยู่ตรงไหนนะครับนี่เลยทุกคนครับ จุดแรกนะครับผมคือจุดตรงนี้นะครับผมมันจะอยู่หลังตรงนี้เลย1อันนะครับตรงเนี้ย1อันนะครับให้เรามาเก็บนะครับผมอีก3อันก็คือทุกคนเห็นตรงนี้ไหมครับเนี่ยที่มันเป็นแสงขึ้นมาเนี่ยทุกคนครับเห็นปะ เนี่ยมันจะมีศาลาอย่างเงี้ยทุกคนครับกุญแจจะอยู่ตรงศาลาทั้งหมดเลยนะครับผมศาลานี้คือศาลาเรียกไข่นะครับผมเห็นไหมทุกคนครับเราต้องใช้กระต่ายอันเนี้ย300อันในการเรียกไข่นะครับผมถึงจะได้ เป็นไข่ออกมานะครับแล้วก็เราเรียกไข่ทุกคนเนี่ยทุกคนชอบผิดพลาดกันตรงนี้นะครับก็คือเราเรียกไข่ไปแล้วเนี่ยแต่ว่าไข่เนี่ยมันไม่ drop ออกมานะครับผมวันนี้ผมก็จะบอกนะครับว่าเรียกไข่แล้วต้องทำเป็นยังไงต่อนะครับมันยังไม่หมดนะกุญแจนะครับอย่างที่ผมบอกนะครับตรงนี้1อันนะครับผมศาลานี้แล้วก็อยู่ที่ศาลา3อันนี้ครับที่มีแสงออกมา1ศาลานี้อันที่1นะครับผมอยู่ตรงนี้เลย2 3นะครับผมไปหาวนๆดูนะครับมันจะมีกุญแจอยู่3ดอกนะครับ แล้วก็เก็บทั้งหมดนะครับจะรวมเป็น4ดอกนะครับผมแล้วก็ให้เรามาตรงนี้นะครับผม นี่เลยเข้าไปที่ประตูมิตินะครับผมอีกครั้งหนึ่งนะครับเราต้องเข้าไปประตูมิติก่อนนะครับถึงมันจะเก็บกุญแจได้นะครับ พอเราเข้าไปปุ๊บใช่ไหมครับนี่เลยครับกุญแจ4ดอกให้เรามาเปิดตรงนี้นะครับผมนี่เลยเห็นไหมมันจะเป็น cutscene ขึ้นมานะครับผมประมาณนี้แล้วก็ให้เราบินเข้าไปนะครับผมมันก็จะมีตรงนี้นะครับผมเป็นที่เก็บนะครับผมแล้วก็เก็บมาเลย ปุ๊บเห็นไหมทุกคนครับ มันก็ของเขาไอ้นี่นะมันก็จะเป็นการให้ของเรานะครับผมเต็มเลยนะครับที่ขึ้นมาเมื่อกี้นะครับผม เห็นไหมผมมี300อันแล้วถ้าเกิดเราทำเปิดกุญแจครบ4ดอกเรามาเปิดอย่างเงี้ยทุกคนครับเราจะได้ช็อกโกแลตมาฟรีนะครับ250อันนะครับผมขึ้นคนต้องทำนะครับผมเพราะอันเนี้ยมันคุ้มมากๆเลยนะครับสำหรับการหาไข่อีสเตอร์นะ ทีนี้นะครับผมเรามีไข่อีสเตอร์เสร็จแล้วนะครับเรามีช็อกโกแลต300อันเสร็จแล้วนะครับ ให้เรามาเปิดไข่นะครับผมแต่ผมไม่แน่ใจนะครับเราจะเปิดไหนก็ได้นะทุกคนแต่ว่าผมไม่แน่ใจนะครับว่าคนในแบบเนี่ยสามารถแย่งเราได้ไหมนะครับผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะแต่ว่าวิธีการเปิดไข่อย่างนี้เลยครับผมให้เราบินเข้าไปนะครับ เสร็จแล้วเราก็กดตัว E นะครับผมในการเปิดไข่ แล้วมันก็จะขึ้นว่าใช้300อันนะครับอ๋อนี่ไงทุกคนครับบอกว่า player คนอื่นเนี่ยไม่สามารถมาขโมยไข่เราได้นะครับ กดไปนะครับผม300อันนะครับมันจะมีแสงขึ้นมานะทุกคนครับเห็นปะ แล้วแสงเนี่ยมันจะไปกระทบกับอันนี้นะครับทุกคนครับเห็นแสงไหมแล้วมันจะมีแสงหนึ่งนะครับเนี่ยแสงเนี้ยที่มันโดดเด่นกว่าชาวบ้านเนี่ยทุกคนครับเห็นปะจะมีแสงกระทบมา แล้วจะมีแสงนี้ครับผมที่มันกระทบออกมานะครับผมซึ่งไอแสงนี้ทุกคนครับมันจะเป็นจุดเกิดไข่นั่นเองนะครับผมนี่เลยเห็นไหม แล้วก็ลงไปเลยแล้วแสงนี้ทุกคนครับเราต้องรีบหานะครับเพราะไม่งั้นมันจะหมดแบบไม่เก้นะครับทุกคนครับมันจะมีแสงเนี่ยไปกระทบกับหินข้างบนนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับผมเห็นไหมทุกคนครับเราจะได้ไข่มา ตามนี้เลยนะครับผมวิธีการหาไข่นะครับผมซึ่งทุกคนเนี่ยชอบ สงสัยกันนะครับว่าทำไมเนี่ยถึง ใส่ช็อกโกแลตไปแล้ว300อันทำไมถึงไม่ได้ไข่นะครับต้องทำแบบผมนะครับผม แบบนี้เลยเห็นไหมทุกคนครับเราก็จะได้ไข่มาแล้วครับผมนี่เลยโอกาสการ drop นะครับก็จะมีตามนี้เลยนะครับผมดูได้เลยนะ มีตั้งกี่ตัวเนี่ยทุกคนครับ5ตัวนะครับผมแล้วโอกาสการ drop แต่ละตัวเนี่ยคือ ยอดมากๆเลยนะครับผมนี่เลย สำหรับเกมนี้นะครับผมก็ซื้อขายกันได้นะครับผมเกมนี้เนี่ยซื้อขายกันทำให้รวยได้เลยนะครับผมตามนี้เลยนะครับผมสำหรับวิธีการ หาไข่คร่าวๆนะครับผมในอีเวนต์ใหม่นะครับในเดี๋ยวคลิปหน้านะครับผมจะมาทำเกี่ยวกับพวกนี้นะครับว่ามัน unlock ยังไงว่ามันคืออะไรนะครับผมพวกของต่างๆในอีเวนต์นี้นะครับว่ามีอะไรอีกนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็มีเพียงเท่านี้นะครับผมในการเปิดไข่หาไข่นะครับผมมีเพียงเท่านี้นะครับ แล้วผมลืมบอกไปอย่างหนึ่งครับว่าอีเวนต์นี้นะครับมีเวลาเล่นอีกแค่13วันนะครับผม แล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับในวิธีการหาไข่ก็คือสำหรับสายดวงนะครับผมจากสุ่มดวงนะครับผมนี่เลยทุกคนเห็นปะ เนี่ยมันมีไข่ drop อยู่ 0.8% นะครับซึ่งยากมากๆเลยนะเนี่ยให้เรามากดตรงนี้นะครับหาให้ได้50ตัว50อันช็อกโกแลตแล้วก็มาเปิดหมุนวงล้อสุ่มดวงเอาครับ ตามนี้เลยนะครับผมสำหรับวิธีการเล่นใน map นี้ในอีเวนต์นี้นะครับและใน map นี้นะครับใน Dragon Adventure นะครับทุกคนครับโอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ